กล้องวงจรปิด มันถูกคิดค้นมาในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย และได้ถูกนำไปใช้งานอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก แต่ใครจะรู้ว่าในบางครั้ง กล้องวงจรปิด มันก็ได้บันทึกภาพเหตุการณ์แปลกๆ และเหตุการณ์ที่น่าขนลุกเอาไว้ได้มากมาย วันนี้กรุสยองจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมคลิปกล้องวงจรปิด ที่ทั้งน่ากลัวและน่าขนลุก ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเรียกวิจารณญาณมานั่งข้างๆในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วย หากใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนเดียว โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า รอบๆตัวท่านนั้น ไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญ มานั่งดูอยู่ด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดี ชายคนหนึ่งเขาได้นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศตามลำพัง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมในออฟฟิศถึงไม่มีคนอื่นๆอยู่เลย มันอาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานั้น ทุกๆคนเลิกงานกันแล้ว หรือไม่มันก็เป็นวันหยุดนั่นเอง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ในขณะที่เขากำลังนั่งทำงานอย่างมีสมาธิ อยู่ดีๆเสียงสัญญาณบางอย่างก็ได้ดังขึ้น และมันก็ทำให้เขานั้นตกใจ จนต้องรีบหันไปมอง แต่เมื่อเขาได้ลุกขึ้นและไปเดินตรวจสอบดูรอบๆก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ เขาจึงกลับมานั่งทำงานต่อ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ไฟในห้องที่อยู่ข้างๆกัน มันก็ได้เปิดขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ เขาจึงได้ลุกขึ้นและเดินไปเปิดประตูห้องนั้น เพื่อสำรวจดูให้หายสงสัย แต่มันก็ไม่พบอะไรอีกเช่นเคย เขาจึงได้ปิดไฟและเดินออกมา แต่ในขณะที่เขากำลังเดินออกมานั้น ประตูห้องดังกล่าว มันก็ได้ปิดกระแทกใส่เขาอย่างแรง และเก้าอี้ตัวหนึ่ง ก็ได้เลื่อนถลายมายังทิศทางที่เขายืนอยู่อย่างรวดเร็ว นาทีนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใจแข็งแค่ไหน ก็คงต้องวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตแน่ๆ ชายคนหนึ่ง เขานั้นเป็นพนักงานต้อนรับประจำโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่ง และในช่วงที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น ตัวเขาเองก็ไม่รู้เลยว่า ได้พบเจอกับเรื่องราวที่น่าขนลุกเข้าให้แล้ว เพราะในตอนที่เขากำลังยืนหันหลังและทำอะไรบางอย่างอยู่ ขวดน้ำยาฆ่าเชื้อที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ มันก็ได้ค่อยๆเคลื่อนที่ได้เองอย่างช้าๆ โดยที่เขานั้นก็ไม่ได้รู้สึกตัวเลยแต่อย่างใด และขวดดังกล่าวก็ยังเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจนตกลงพื้นในที่สุด และเสียงมันก็ดังจนทำให้เขานั้นสะดุ้งและหันมามอง แน่นอนว่าตัวเขานั้นไม่ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย แต่สิ่งที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตลอดเวลาก็คือ กล้องวงจรปิดนั่นเอง นี่จึงเป็นที่มาของคลิปดังกล่าว ที่เรานำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งในบางประเทศนั้น สินค้าประเภทนี้จะถูกแยกออกมาเป็นร้านค้าของตัวเองโดยเฉพาะ และในค่ำคืนหนึ่ง ที่ร้านแห่งนี้ได้ปิดให้บริการไปแล้ว และมีแค่เพียงความว่างเปล่าและเงียบสงบ อยู่ดีๆมันก็ได้มีเงาสีดำลึกลับขนาดใหญ่ เคลื่อนที่ไปมาอย่างไร้รูปร่างภายในร้าน ซึ่งเงานั้นมันก็ได้เคลื่อนที่ผ่านกล้องวงจรปิดหลายๆตัวไปอีกด้วย ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเงานั้นมันคืออะไรกัน ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับยูทูบเบอร์คนหนึ่งชื่อโจเซฟเชนโซ เขาคิดว่าตัวเขาเองนั้นได้ถูกติดตามโดยสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น หลังจากที่เขาย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ที่เก่า และเมื่อเขาได้มาอยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ ก็ได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกๆอยู่บ่อยครั้ง คืนหนึ่ง เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะใช้กล้องวิดีโอถ่ายไว้ในห้องน้ำของเขาเอง และการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้นั้น มันก็ทำให้เขาได้พบเจอเรื่องราวที่ไม่อาจจะลืมได้ เพราะเมื่อเขาตั้งกล้องไว้และได้เข้านอนตามปกติ เมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ อยู่ๆก๊อกน้ำในห้อง มันก็เปิดออกได้เอง และน้ำที่ไหลนั้น มันก็ได้พุ่งออกมาอย่างแรง แสดงว่าก๊อกนั้นจะต้องถูกเปิดจนสุดแน่นอน เพราะหากว่ามันเป็นการหลวมของก๊อก มันก็จะมีแค่เพียงน้ำที่ค่อยๆไหลออกมาเท่านั้น ไม่สามารถจะพุ่งออกมาแรงแบบนี้ได้ และเราก็ไม่รู้ว่ามันคือการแกล้งทำขึ้นมาหรือไม่ แต่มันก็น่ากลัวไม่น้อยเลยทีเดียวครอบครัวหนึ่งได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในบ้านของพวกเขา และในค่ำคืนหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบ เวลาเที่ยงคืน ยี่สิบสาม นาที ชายคนหนึ่งได้ตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกหิว เขาจึงได้ลุกขึ้นเพื่อเข้ามาหาของว่างภายในห้องครัว และในระหว่างที่เขากำลังง่วนอยู่กับการหาของว่างอยู่นั้น ตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะมันก็ได้ค่อยๆขยับศีรษะไปมาอย่างช้าๆ แต่เขานั้นก็ไม่ได้สังเกตเห็นและกำลังจะเดินจากไป อยู่ๆรถเข็นเด็กเล่น มันก็ได้ขยับพุ่งไปอย่างรวดเร็ว จนทำให้เขานั้นตกใจและหันไปมอง ก่อนที่เขาจะได้เดินออกจากห้องครัว และปลุกแฟนสาวของเขา พร้อมทั้งพามาดูว่ามีบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นที่นี่ และตุ๊กตาหมีตัวเดิม มันก็ล้มลงต่อหน้าทั้งคู่ทันทีทำให้ทั้งสองคนสะดุ้งด้วยความตกใจ เขาจึงได้รวบรวมความกล้า เพื่อที่จะเดินไปดูใกล้ๆ แต่เก้าอี้ที่ถูกสอดไว้ใต้โต๊ะ มันก็เลื่อนออกมาใส่เขาทันที นาทีนี้ไม่ต้องคิดอะไรกันแล้ว ทั้งคู่ได้แต่วิ่งออกจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ
Come to me,
สำหรับวันนี้
even in the darkest
ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่
or else you won't see the sun.
คลิปหน้า